สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วนะครับ กับคนหากินหมานสองอีสานบาทโคกเล่าวมื้อนี้สิมาหาอยู่หากินคือเก่าสิมาใส่เบ็ดขางห้วยนะครับ ใส่เบ็ดโฟม นี่ครับ เบ็ดโฟมเป็นมายี่สิบอัน ใส่เบ็ดโฟม เหยื่อปูนะครับ ใส่น้ำกอหญ้าขางห้วยไปเรื่อยๆนี่แหละครับ สำหรับวิธีเกี่ยวเหยื่อปูเคยลงไว้แล้วเด้อครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งวิธีวางเบ็ดนะครับ แบบง่ายๆซอยกดติดตามสองอีสานบาทโคกเล่าวให้นำในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ย มีอย่างแนะนำคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ไปพี่น้อง เบิ่งวิธีวางเหยื่อครับ ง่ายกว่าเบ็ดคันอยู่ดอกครับ ปูก็หย่อนลงไปเลยนะครับให้มันมีอิสระเลย มันอยากไตบ่งใดให้มันไตไปโลด อ่านี่ครับ มันมีศอกอยู่นี่ อ่ะให้มันเกาะน้ำหยาอ่า ปูก็สิไตน้ำหยาเออให้มันไตสั่นแหละ ส่วนโฟมตัวนี้นะครับ ส่วนโฟมมันใหญ่ มันใหญ่แห้งนะครับ ปล่อยทิ้งไว้สิเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าญาติว่ามันดึงแล้วมันจมหาอีกขานไปเศร้าหานะครับ นี่ มีหญ้าเส้นเดียวสิ เกาะไว้ก็ได้ครับ เออ เวลามันอันนี้กินมันก็ดึงหญ้าไปนำ ก็สิได้ตามห้อยถืออ่ะแบบนี้ง่ายๆครับ ใส่ทิ้งไว้เลย พยายามมือละรอบ หาเหยื่อได้เขาก็เอามาเกี่ยวไว้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเบ็ดสิเบิดคมนะครับ ค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ พยายามเน้นๆแถวภูมิใหม่ด้วยครับ หรือว่าใต้ต้นไม้นะครับ กอหญ้าแถวภูมิใหม่กอหญ้าแถวใต้ต้นไม้นะครับ เพราะว่ายามเว้นปลาก็สิกินง่ายกว่านะครับ อาจจะมาลบห่อนเนาะตามห่มใหม่นะครับ ถึงก็หย่อนลงเลย หามองให้มันเด็กเกาะเนี่ยอ่า ปึ๊บ หย่อนลงเลยเอา สมัยโบราณนี่บ่ได้มาใส่โฟมนะครับ มาใส่ไม้ลำปอ ใส่ไม้งิ้วนะครับ ไม้ที่มีน้ำหนักเบาแล้วมันลอยน้ำได้ดีนะครับบ่ได้ใส่โฟมแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายสักสองสามชั่วโมง ค่อยมายามนะครับ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ไปเข้าบ้านกันครับ อ่าพี่น้องครับมาเบิ่งตัวนี้ ทุ่นจม เดี๋ยว ทุ่นโดนดึงจม ตามเสือกครับ ตามเชือกตามเชือกก่อน เฮ้ยอยู่บนอุ้ย อยู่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  โอ้ย โอ้ยดีมันเออพี่น้อง สะใจครับสะใจ เอ้ยเหยื่อปูมันสะใจจังสี่แหละ เออ นี่ เจอเบ็ดโฟมเข้าไป โอ้ยไอ้พันคักพันแหน่อยู่ดอก เดี๋ยว ต้องรอเสือกเอ้ยพี่น้องมึง อุ้ยเกือบหลุด กินบักยางเลิกด้วยครับนี่ ดูเบิ้ง มันเป็นตัวน้อยๆเด้อครับ บิ๊กไซส์เลยครับโอ้ยังมันตายยังกระดกปากอยู่ เบิ้งครับเอามันใหญ่ปานใด เทียบกับบ่อมอไซค์เลยนะครับ พูดล่ะ นี่แหละครับเหยื่อปู ไซส์ใหญ่สะใจพี่น้องเอ้ยตัวเล็กแห่งหมานะครับ อันนี้ก็จมครับ แต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เวลาใส่นี่จำจุดไว้ให้ได้นะครับ เวลามันติดมันดึงจมสิเลยครับ จำจุดบ่ได้นี่ เบ็ดหาย โอ้ยคือบ่ตึงเนาะ ไหนเนาะ ทำไมไม่มีปฏิกิริยา อุ้ย เออพี่น้องมึง เออตัวบักใหญ่มันกันเออ เบ็ดปักถึงมือเจ้าของเออกินอยู่มินปากพี่น้องมึง เออนี่แหละเหยื่อปู ใส่มันอย่างนี้แหละเวลามันดึงลงไปใต้น้ำนี่มัน ขึ้นมาหายใจบ่ได้มันก็ตายมันดีตรงนี้แหละครับ มันเบิดแห้ง มันบ่คือเบ็ดปักเบ็ดปักมันมีแห้งดีดขึ้นดีดลง นะมันมาอีกแล้ว ก็สิยุ่งยากเนี่ยแต่เวลาเขาหลือนะครับ พยายามจะใส่บ่องเลิกแห้ง จึงสิเอาง่าย เลิกแห้งมาดึงจม หาบ่พออีก นะพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวย เดี๋ยวเหยื่อมาเปลี่ยน อ๋อ มานครับมือนี้มาน อ่าตัวดิติดครับคุณ เฮ้ยตาย บุกไง เออ นี่เลย <laughs> ใสใหญ่ๆพี่น้อง ไม่ตัวเร็ว งามๆ เออ นะ สวยๆครับอืมได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง ตัวสองตัวคุ้มแล้วครับเบ็ดยี่สิบอันหนึ่ง ใส่ง่ายๆหาเหยื่อได้เท่ากับมาเกี่ยวไว้ เออ นี่มันมาพี่น้อง วางมันไหม อืม อ่ะพี่น้องปลาอ้าวโอ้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  ปลากดปลากด <laughs> อึดอึดอึด เออ ห่วย เออ อันนี้ปลากดนะครับมา โอ้ปลากดก็กินให้กันตัวนี้ นะ มันมัน ตอนนี้ก็หาโมงแรงแล้วเด้อครับ ออกมาเช็คเหยื่ออีกรอบนึง ว่ายามคืนมันก็กินดีคือกันเนาะครับ เช็คสุอันเลยว่าปูมันยังอยู่บ่ปูมันตายบ่ อ่ะนี่ครับนี่นี่แบบนี้นี่อ่า ปูยังอยู่อยู่นี่เช็คไปเรื่อยๆครับสุอัน สำหรับผลงานการใส่เบ็ดโฟมนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ได้ไปหลายเลยมีแต่ใส่งามๆอันนี้ออกมาเช็คเหยื่อนะครับ รอบยามแลงเช็คเหยื่อไว้ พอยามคืนมันก็กินดีเนาะ เบิ่งแล้วก็ซอยกดติดตามให้นำในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์มีหยังแนะนำคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้อง คลิปหน้าสิมีหยังให้เบิ่งอีกติดตามเบิ่งเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อพี่น้องสวัสดีครับ มันหมานพี่น้องมันหมาน